สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 27 ในเทศกาลธรรมดานะครับ เช่นกัน อาทิตย์นี้เราจะเริ่มด้วยบทอ่านที่2จดหมายนักบุญเปาโลนะครับเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเพราะว่า จดหมายนักบุญเปาโลที่เราจะพิจารณากันในอาทิตย์นี้เป็นบทที่ง่ายนะครับมีความไพเราะ พ่อตั้งชื่อบทอ่านทั้ง3บทที่เชื่อมกันในวันนี้ว่าสันติสุขจากพระเจ้าซึ่งเกินสติปัญญาจะเข้าใจได้นั้นจะคุ้มครองใจและความคิดของท่านไว้ในพระคริสตเยซู หัวข้อที่พ่อตั้งไว้นี้ก็เอามาจากจดหมายของนักบุญเปาโลในวันนี้ที่เราจะอ่านนั่นเองนะครับมันเป็นเรื่องที่ว่านักบุญเปาโลเนี่ยเสนอว่าเวลาเรามีความทุกข์ใจเรากังวลใจเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราขอจากพระเป็นเจ้าแล้วพระเป็นเจ้าจะให้เราเป็นความสงบสันติเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ สิ่งนี้เราไม่อยากได้เลยครับในวันที่เราร้อนใจ เรากังวลเราร้อนรุ่มใจเราเครียดเรามีปัญหา เราฝากความกังวลกวายใจโดยสวดภาวนาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยจะทรงประทานสันติเกินกว่าที่ เราจะคิดได้โอ้โหนักบุญเปาโลนี่เขาคงจะมีความทุกข์ในชีวิตนะครับแล้วเขาก็สวดภาวนาแล้วเข้าใจว่าการสวดภาวนาของเขาหลายครั้งเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถสงบได้เขาถึงสามารถจะมาเขียนจดหมายแนะนำคริสตชน เราลองฟังเนื้อหากันนะครับ วันที่เราทุกข์ใจมีความกัดกลุ้มใจ บทอ่านที่2ในวันนี้นักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปสอนชาวฟิลิปปี บทที่4ข้อ6ถึง9นะครับอาทิตย์ที่แล้วก็ฟิลิปปีนะครับว่าครั้งนี้ก็ยังมาฟิลิปปีคราวที่แล้วบทที่2คราวนี้บทที่4เนื้อหาส่วนหนึ่งเป็นอย่างนี้ครับ พี่น้อง อย่ากระวนกระวายถึงสิ่งใดเลย จงทูลพระเจ้าให้ทราบถึงความปรารถนาทุกอย่างของท่าน โดยคำอธิษฐาน การวอนขอ พร้อมด้วยการขอบพระคุณ และสันติสุขจากพระเจ้าซึ่งเกินสติปัญญาจะเข้าใจได้นั้นจะคุ้มครองดวงใจและความคิดของท่านไว้ในพระคริสต์เยซู เพราะฉะนั้นพ่อไม่แปลกใจเลยที่คริสตังเราตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เราเป็นเด็กนักเรียนเป็นเล็กๆครูจะสอนเรานะครับเวลาเราเรียนในโรงเรียนคริสตชนแล้วก็มีวัดว่าให้เรารู้จักเข้าไปสวดภาวนา แล้ววันบางวันก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่ที่มีความทุกข์เท่านั้นนะครับเด็กบางคนมาจากครอบครัวที่พ่อแม่แตกแยกทะเลาะกันแยกกันอยู่มาจากครอบครัวที่พ่อแม่มีปัญหา มีความเดือดเนื้อร้อนใจบางทีพ่อแม่ก็เล่าให้พวกเขาฟัง เพราะฉะนั้นเวลาเขาไปโรงเรียน ก่อนเวลาเขาจะเข้าไปสวดในวัดเด็กที่คิดได้เขาจะไปคุกเข่าและสวดวิงวอนขอต่อพระเป็นเจ้าช่วยเหลือพ่อแม่เขา หรือว่าบางทีพักเที่ยงกินข้าวเสร็จเขาก็รีบวิ่งไปวัดแล้วก็สวดภาวนา นับภาษาอะไรกับเราผู้ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ เราเป็นผู้ใหญ่เราจะไม่ทำอย่างที่นักบุญเปาโลเสนอ พี่น้องอย่ากระวนกระวายถึงสิ่งใดเลย จงทูลพระเจ้าให้ทราบถึงความปรารถนาทุกอย่างของท่านโดยคำอธิษฐาน การวอนขอพร้อมด้วยการขอบพระคุณ และสันติสุขจากพระเจ้าซึ่งเกินสติปัญญาจะเข้าใจได้นั้นจะคุ้มครองดวงใจและความคิดของท่านไว้ในพระคริสตเยซู เวลาลูกเข้าไปสวดขอนักบุญเปาโลบอกว่าจงวอนขอด้วยคำอธิษฐาน เราก็ไปถึงเราก็สวดภาวนาคำอธิษฐานหมายถึงการสวดภาวนานะครับวอนขอ พร้อมด้วยการขอบพระคุณ เพราะฉะนั้นนักบุญเปาโลเสนอ3อย่าง จงทูลพระเจ้าให้ทราบถึงความปรารถนาทุกอย่างของท่านโดยคำอธิษฐานลูกก็ต้องรู้จักสวดภาวนาคำอธิษฐาน การวอนขอแล้วลูกก็ขอความช่วยเหลือ อย่าลืมนะอย่างที่3ด้วยการขอบพระคุณแล้วลูกก็ต้องรู้จักขอบพระคุณในชีวิตที่ผ่านมาทุกวัน ไม่ใช่ลูกไปขอพระเป็นเจ้าลูกก็สวดไม่เป็น แล้วลูกก็ทำอย่างเดียวคือลูกวอนขอการอธิษฐานคือการสวดภาวนาลูกไม่เคยทำเลยเพราะในการสวดภาวนานี่มันจะมีการสวดภาวนาเพื่อพระศาสนจักรเพื่อพระสันตะปาปาเพื่อพระศาสนจักรเพื่อมิชชันนารีที่แพร่ธรรมเพื่อพี่น้องที่ทุกข์ยากลำบากลูกไม่เคยอธิษฐานเพื่อคนอื่นเลย ลูกไม่เคยสวดภาวนาเพื่อคนอื่นเลย คนที่ลำบากกว่าลูกจากนั้นนักบุญเปาโลบอกว่าจง ทูลพระเจ้าให้ทราบทรงทราบถึงความปรารถนาทุกอย่างของท่านโดยคำอธิษฐานลูกต้องสวดเป็นสวดให้คนอื่นเป็น ด้วยการวอนขออันนี้เราทำได้เป็นแน่ขอ แต่อย่างว่าขอเราก็ต้องขอในสิ่งที่เหมาะสมนะครับสิ่งที่เราทำไม่ไหวจริงๆแล้ว3ด้วยการขอบพระคุณมี3อย่างนะครับ แล้วสันติสุขจากพระเจ้าซึ่งเกินสติปัญญาจะเข้าใจได้นั้นจะคุ้มครองดวงใจและความคิดของท่านไว้ในพระคริสตเยซู พ่อคิดว่าสันติสุขจากพระเจ้าซึ่งเกินสติปัญญาจะเข้าใจได้นั้นจะมาจากสองทางที่บางทีเราลืมไปก็คือทางที่เราเนี่ยรู้จักสวดภาวนาให้คนอื่น นักบุญเปาโลบอกว่าจงทูลให้พระเจ้าทรงทราบความต้องการของท่านด้วยการอธิษฐาน พอเราเริ่มต้นอธิษฐาน สวดภาวนาให้คนอื่นความสงบมาถึงใจเราเลยครับแม้วันนี้เราเป็นคนที่มีความทุกข์เป็นคนที่มีความยากลำบากเรายังเป็นคนให้อะไรแก่คนอื่นได้เลยเราสวดให้คนอื่นได้ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรามีความสงบในจิตใจก็คือพร้อมกับการขอบพระคุณพอเราขอบพระคุณพระเจ้าใจเราก็สงบเพราะเราจำได้ว่าโอ้พระเป็นเจ้าไม่เคย ละเลยเราเลยพระเป็นเจ้าทรงฟังเราแล้วช่วยเหลือเรามาตลอดเพราะฉะนั้นเพียงแค่4บรรทัดของจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวฟิลิปปีที่เราไปฟังในวันนี้จึงทำให้เรามีความสงบในจิตใจนะครับอย่าลืมนะครับจงทูลพระเจ้าให้ทราบถึงความปรารถนาทุกอย่างของท่านโดยคำอธิษฐาน การวอนขอและการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขจากพระเจ้าซึ่งเกินสติปัญญา จะเข้าใจได้นั้นจะคุ้มครองดวงใจและความคิดของท่านไว้ในพระคริสตเยซู เดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ
พระศาสนจักรเปรียบเสมือนร่างกายที่มีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ และเราคริสตชนเป็นดังแขนและขา แล้วร่างกายจะเป็นอย่างไร ถ้าแขนและขาไม่ช่วยกันทำงาน
เราเพิ่งพิจารณาบทจดหมายในบุญเปาโลถึงชาวฟิลิปปีบทที่4ข้อ6ถึง9ไปเพียงแค่4บรรทัดเองนะครับเราลองฟังต่อไปนะครับ เป็นธรรมดาเวลาเราลำบากก็มักจะหันหน้าเข้าหาพระแต่ก็ไม่แน่ ขณะที่กำลังวุ่นวายใจบางทีเราห่างไกลพระไปนานจนกระทั่งลืมไปว่าพระเจ้าทรงเป็นหนทางออกอยู่ใกล้ๆนักบุญเปาโลเป็นผู้รับใช้พระวาจาของพระเจ้าท่านไม่ใช่ผู้วิเศษจอมปลอม พวกตั้งตนเป็นผู้วิเศษมักจะสัญญาว่าจะมีโชคลาภ เฮงเฮงทำมาค้าขึ้น ซึ่งแก้ปัญหาแค่คำปลอบใจและไม่หลุดพ้น วนเวียนอยู่กับความโลภในชีวิตไม่จบสิ้น ดังนั้นท่านจึงสอนว่าเมื่อเราทูลขอต่อพระเจ้าสิ่งที่เราจะได้คือสันติสุขของพระเจ้าแบบที่เราไม่สามารถหยั่งถึง หรือจินตนาการไปถึงได้ จะมาคุ้มครองดวงใจและสติปัญญา แปลว่าเราจะสงบ มีกำลังใจและพร้อมทั้งเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับและหาทางออกได้ เพราะเราอยู่ในความรักและพระญาณเอื้ออาทรของพระเยซูเจ้า แล้วจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวฟิลิปปีก็พูดต่อไปบอกว่า ดังนั้น พี่น้องสิ่งใดจริงสิ่งใดประเสริฐสิ่งใดชอบธรรม สิ่งใดน่ารักสิ่งใดควรยกย่อง ถ้ามีสิ่งใดเป็นคุณธรรมถ้ามีสิ่งใดน่าสรรเสริญ ท่านจงพิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยความใคร่ครวญ สิ่งต่างๆที่ท่านได้เรียนรู้ได้รับได้ฟังและได้เห็นในตัวข้าพเจ้าจงนำไปปฏิบัติเถิดและพระเจ้าแห่งสันติจะสถิตกับท่าน นี่นะครับเป็นเนื้อหาของบท จดหมายของท่าน เราต่างก็มีดวงตามีวิจารณญาณมีปัญญาคิดใคร่ครวญว่าอะไรของจริงของปลอม นี่จึงพิสูจน์ว่านักบุญเปาโลหรือบรรดาผู้รับใช้พระวาจาของพระเจ้าเป็นผู้มีความสุข สงบในชีวิตจนถึงกับบอกว่าให้มองดูค้นหาความดีเหล่านี้ที่พระเจ้าทรงประทานในชีวิตพวกท่านสิ และจะได้ทูลขอพระเจ้าให้มีดังที่ท่านได้รับจากพระเจ้าบ้าง เราเห็นด้วยกับนักบุญเปาโล ผู้ที่แนะนำผู้อื่นให้เป็นวิงวอนขอต่อพระเจ้าเพื่อความสงบสันติ เขาต้องมีความสงบสันติในจิตใจกับพระเจ้าก่อนคนอื่นจึงสอนผู้คนด้วยประโยคนี้ได้ แม้เขาจะมีความทุกข์และปัญหาในจิตใจอยู่บ้างก็ตาม ไม่ใช่เอาแต่สอนผู้คนให้ เฮงเฮงรวยรวยวนเวียนอยู่กับทรัพย์สมบัตินักบุญเปาโลคงต้องเป็นคนที่มีความสงบในชีวิตแล้วท่านได้มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจากพระเยซูเจ้าทุกครั้งที่ท่านสวดภาวนาท่านจึงกล้าแนะนำสอนคริสตชนว่า ให้มองดูท่านสิชีวิตของท่านแม้จะมีอุปสรรค เพื่อนร่วมชาติชาวยิวที่ไม่พอใจท่านเบียดเบียนท่าน บางครั้งท่านก็ต้องเดินทางอย่างยากลำบากอาหารการกินอาจจะไม่พอแต่ท่านสงบมีความสุขและเวลาท่านไปพบกับคริสตชนปรากฏว่าชีวิตของท่านเป็นความสุขที่มีให้กับคริสตชนได้ ขณะที่เราทุกข์ใจ การมีพระเยซูเจ้าประทับในชีวิตต่างหากคือความสงบสันติเปี่ยมล้นในจิตใจ และความคิดอ่านแก้ไขพบทางออกที่แท้จริง เราจะมาพิจารณาบทพระวรสารนะครับหลังจากที่เราได้ใช้เวลาพิจารณาบทอ่าน ที่2ของนักบุญเปาโล นักบุญมัทธิวในวันนี้นะครับก็จะพูดมีความคล้ายคลึงกับบทอ่านที่1ของประกาศกอิสยาห์ในวันนี้เดี๋ยวเราจะพิจารณาไปเรื่อยๆนะครับรวมทั้งบทสดุดีด้วยตกลงเราพิจารณาบท จดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวฟิลิปปีไปแล้วคราวนี้ บทพระวรสารนักบุญมัทธิวบทอ่านที่1ของประกาศก อิสยาห์ และก็รวมทั้งบทสดุดีที่80ในวันนี้เป็นเรื่องเดียวกัน ชาวยิวจะเปรียบชาติตนเองประชากรของพระเจ้าว่าเป็นดังเถาวัลย์องุ่น ที่พระเจ้าทรงเอาออกมาจากประเทศอียิปต์ คือสมัยที่โมเสสช่วยพวกเขาให้พ้นจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ออกจากอียิปต์ไปสู่ดินแดนแห่งพระสัญญา ที่นั่นพระองค์ทรงช่วยพวกเขาตั้งชาติสำเร็จ มีอาณาจักรมีเขตแดนมีลูกหลานเป็นประชากร เหมือนทรงนำเอาเถาองุ่นมาปลูก ทรงล้อมรั้วสร้างหอเฝ้าเพราะหอเฝ้านี่หมายถึงว่าดูแลความปลอดภัยไม่ให้ขโมยขโจรเข้ามาแล้วก็ดูแลพวกสัตว์จะเข้ามากินเถาองุ่นลูกองุ่นนะครับ สร้างหอเฝ้าดูแลไว้กลางสวนรอให้เกิดดอกออกผลในแผ่นดินคานาอัน แต่ชาวอิสราเอลทำบาป และทรงพบแต่การนองเลือดทรงหวังความชอบธรรมแต่กลับพบเสียงร้องให้ช่วยประโยคนี้เป็นบทที่ อยู่ในพระคัมภีร์นะครับแล้วทรงพบแต่การนองเลือด ทรงหวังความชอบธรรมแต่กลับทรงพบเสียงร้องให้ช่วย ก็เกิดแต่ผลองุ่นเปรี้ยวประกาศกอิสยาห์จึงถามว่าพระเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของสวนองุ่นลงทุนทำสวนองุ่นอย่างดีหวังจะได้ผลองุ่นที่ดีจากสวนนี้แต่ไม่ได้รับจะทำอย่างไรดีกับสวนองุ่นนี้ ประกาศกอิสยาห์เป็นผู้ที่ใช้ภาพลักษณ์นี้ก่อนก็คือพระเป็นเจ้าทรงเอาเถาองุ่นชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์แล้วมาปลูก แล้วพระเป็นเจ้าเหมือนกับเจ้าของสวนนะครับต้องลงทุนปรับพื้นที่เก็บ หินออกไปให้หมดจะได้เหลือแต่ดินดีๆนะครับสร้างบ่อย่ำองุ่นนะครับสร้างหอเฝ้าล้อมรั้ว แต่ว่าไม่มีอะไรดีเลยเพราะว่าประชากรอิสราเอลซึ่งเป็นเถาองุ่นที่พระเป็นเจ้าทรงเอามาเนี่ยแทนที่จะเกิดดอกออกผลออกลูกองุ่นพวกเขาเป็นยังไงครับ พบแต่การนองเลือด ทรงหวังความชอบธรรมแต่กลับทรงพบเสียงร้องให้ช่วยก็เกิดแต่ผลองุ่นเปรี้ยว ประกาศกอิสยาห์จึงถามว่าพระเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของสวนองุ่นลงทุน ทำสวนองุ่นอย่างดีหวังจะได้ผลองุ่นที่ดีจากสวนนี้แต่ไม่ได้รับ จะทำอย่างไรดีกับสวนองุ่นนี้ เดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคม ที่มีพ่อแม่และลูกเป็นองค์ประกอบหลัก วันนี้ ท่านให้ความห่วงใยกับสมาชิกในครอบครัวของท่านมากน้อยแค่ไหน
เราได้บอกแล้วนะครับว่าบทอ่านที่1นะครับหนังสือประกาศกอิสยาห์ บทพระวรสารในบุญแมทธิวและบทสดุดีที่80ของวันอาทิตย์นี้พูดเรื่องสวนองุ่นเหมือนกันหมดเลย เราได้พิจารณาสิ่งที่ประกาศกอิสยาห์ได้พูดถึงสวนองุ่นที่พระเป็นเจ้าทรงเอาเถาองุ่นคือชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์มาปลูกแล้วผิดหวัง เราลองจินตนาการไปกับอุปมาของพระเยซูเจ้าคราวนี้มาถึงพระวรสารในบุญมัทธิวนะครับ พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของที่ดินสวนองุ่นพระองค์ลงทุนล้อมรั้วป้องกันสัตว์และมนุษย์จะบุกรุกเข้ามาในสวนทรงเก็บหินออกจากดินพรวนดินสร้างหอเฝ้าสกัดบ่อย่ำองุ่น และให้ชาวสวนคือชาวอิสราเอลเข้ามาเช่า พวกเขาไม่ได้ลงทุนลงแรงสิ่งใดเลยอุปมาของพระเยซูเจ้าจะแตกต่างจากของประกาศกอิสยาห์นะครับเพราะว่าพระเยซูเจ้าจะทรงเล่าอุปมาที่สมบูรณ์กว่า ไม่ได้ลงทุนลงแรงสิ่งใดเลย ทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วในประวัติศาสตร์ชาติอิสราเอลพระเจ้าทรงช่วยพวกเขาให้มีแผ่นดินและชื่อเสียงเจริญรุ่งเรือง เจ้าของสวนหวังจะได้ผลกำไรจากต้นองุ่นคือความรักต่อพระเจ้า เพื่อนพี่น้องและซื่อสัตย์ต่อธรรมบัญญัติพระเป็นเจ้าก็หวังจะให้เขารักพระเป็นเจ้ารักเพื่อนพี่น้องและซื่อสัตย์ต่อธรรมบัญญัติ พวกคนสวนที่ไม่ได้ลงแรงสิ่งใดไม่มีผลผลิตให้แถมยังตบตีคนที่เจ้าของสวนส่งมาเก็บ ผล ที่สุดฆ่าลูกชายเจ้าของสวน เจ้าของสวนจะทำเช่นไรกับคนเช่าสวนเหล่านี้ อุปมาของพระเยซูเจ้านั้นสมบูรณ์ครบถ้วนกว่า ชาวอิสราเอลเปรียบเหมือนคนเช่าสวนไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรเจ้าของสวนส่งคนไปเก็บผลประโยชน์ก็ไม่เคยให้เลย ส่งใครไปก็ตบตีทำร้าย แล้วที่สุดแล้วเจ้าของสวนส่งลูกชายมาคิดว่าเขาจะเกรงใจที่ไหนได้ พอเห็นลูกชายพวกก็บอกนี่ไงทายาทเราฆ่ามันแล้วเราจะได้ ฮุบสวนนี่ไปเป็นของเราเลย เพราะอุปมาของพระเยซูเจ้านั้นตรงชัดเจนกว่า ในประวัติศาสตร์ชาติอิสราเอลต้องสิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน2ครั้งครั้งแรกปี721ก่อนคริสตศักราช721ปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาครั้งหนึ่งนะครับ อาณาจักรฝ่ายเหนือถูกอาณาจักรอัสซีเรียมาตีทำลายเผ่าพันธุ์โดยนำผู้ชายชาวยิวออกไปและนำผู้ชายชนชาติอื่นเข้ามาแต่งงานกับผู้หญิงทำให้ลูกที่เกิดมาเป็นลูกเชื้อชาติผสมไม่ใช่ชาวยิวแท้ถือเป็นการทำลายเผ่าพันธุ์อาณาจักรฝ่ายเหนือ721ปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาอาณาจักรเหนือหรือซามาเรียแตกสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินลูกผสมไม่ใช่ชาวยิวแล้ว ครั้งที่สองเขาสิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน586ปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติห่างกันนิดหน่อยนะครับ อาณาจักรยูดาห์ฝ่ายใต้ถูกอาณาจักรบาบิโลนมาตีเผาพระวิหารทำลายกำแพงกรุงเยรูซาเล็มกวาดต้อนผู้คนไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลน50ปี คนชาติอื่นเข้ามายึดครองแผ่นดินที่พระเจ้าประทานให้พวกเขา บทพระวรสารนบุญมัทธิวก็ดีบทอ่านที่1ประกาศกอิสยาห์ก็ดีรวมทั้งบทเพลงสดุดีที่80ทั้ง3บทในวันอาทิตย์นี้นำมาอ่านกันไม่ใช่เพื่อจะซ้ำเติมชาวยิวประชากรของพระเจ้าในชะตากรรมบ้านเมืองและชนชาติของพวกเขา แต่เรานำมาอ่านกันเพื่อจะทบทวนถึงความรักของพระเจ้า ที่ทรงมีต่อประชากรของพระองค์ต่างหาก เวลาพระเยซูเจ้าถามคนที่มาฟังอุปมาของพระองค์ว่าพวกคนเช่าสวนน่ะเวลาลูกชายของเจ้าของสวนมา พวกนี้บอกว่าเราฆ่าเลยเนี่ยทายาทแล้วเราจะได้ยึดสวนนี่มาเป็นของเรา แล้วพระเยซูเจ้าถามคนที่มาฟังอุปมาบอกว่า เมื่อเจ้าของสวนได้พบกับการกระทำของคนเช่าสวนเช่นนี้เจ้าของสวน จะทำอย่างไร แล้วคนที่ฟังก็บอกว่า เจ้าของสวน จะส่งคนมาแล้วก็ขับไล่คนเช่าสวนนี้ออกไป แล้วก็จะยกสวนนี้ไปให้กับคนอื่น พอถึงเท้าความไปถึงว่าอาณาจักรอิสราเอลเขาเป็นประชากรของพระบิดาเจ้าเขาไม่ได้ทำอะไรพระบิดาเจ้าให้เขามาอยู่ในแผ่นดินที่พระทรงสัญญา แต่เขา กลับไปกราบไหว้พระเท็จเทียมเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงทรงบอกว่า แล้วพระบิดาจะทำยังไงดี คนฟังก็เลยตอบถูกบอกว่าก็จะยกแผ่นดินนี้ให้กับคนอื่นพ่อก็เลยอ้างถึงว่าอาณาจักรเหนือแตก อัสซีเรียมาตีคนอื่นก็เข้ามาอยู่ อาณาจักรใต้แตกบาบิโลนมาตีกวาดต้อนผู้คนไป คนอื่นชนเล่ร่อนก็เข้ามาอยู่แทน เมื่อบทอ่านทั้ง3บทนะครับบทพระวรสารบทอ่านของพระกาศกอิสยาห์และบทสดุดีพูดเรื่องเดียวกัน เรามาอ่านกันเราไม่ได้มาอ่านเพื่อจะซ้ำเติมชาวยิวแต่เรานำมาอ่านกันเพื่อจะทบทวนถึงความรักของพระเจ้าที่ทรงมีต่อประชากรของพระองค์ต่างหาก เพราะแม้ผลร้ายของบาปที่เกิดขึ้นจะมากเพียงใดแต่พระเจ้าก็ไม่ทรงละทิ้งประชากรของพระองค์ อุปมาของพระเยซูเจ้ามีเอาไว้เตือนใจชาวยิวที่ปฏิเสธไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ปฏิเสธไม่สนใจความรอดพ้นที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาให้ แต่พระเจ้าไม่ทรงหันหนีไปจากเขา ดังที่มีเขียนในพระคัมภีร์ว่า ต่อไปนี้คือถ้อยคำที่เชื่อถือได้ถ้าเราตายพร้อมกับพระองค์เราจะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ ถ้าเราอดทนมั่นคงเราย่อมจะครองราชย์พร้อมกับพระองค์ ถ้าเราปฏิเสธพระองค์พระองค์ย่อมจะทรงปฏิเสธเรา ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์พระองค์ก็ยังทรงซื่อสัตย์ต่อไปเพราะพระองค์จะทรงปฏิเสธพระองค์ไม่ได้ พระองค์ทรงนำเขากลับมาจากแดนเนรเทศกรุงบาบิโลนและเริ่มต้นสร้างพระวิหารหลังใหม่ ทรงให้พระบุตรมาบังเกิดในชนชาติของพวกเขาทางเชื้อสายกษัตริย์ดาวิดตามพระสัญญา พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ต่อพระสัญญาที่ทรงให้ไว้กับพวกเขา ไม่ว่าเจ้าของสวนองุ่นจะทำอย่างไรกับคนเช่าสวนเหล่านี้ ที่สุดเจ้าของสวนคือพระเจ้าก็ยังคงซื่อสัตย์ต่อพระสัญญาที่ให้ไว้กับประชากรของพระองค์ ท่ามกลางความทุกข์กังวลใจในปัญหาต่างๆเรายังต้องกลับมาสวดภาวนาวิงวอนขอต่อพระเจ้า เพราะพระองค์จะทรงทอดทิ้งเราไม่ได้ แม้บางครั้งเราอาจจะทอดทิ้งพระองค์ ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์พระองค์ก็ยังทรงซื่อสัตย์เพราะพระองค์จะทรงปฏิเสธพระองค์เองไม่ได้ สวัสดีครับ